เจ้าว่า เอาเฟืองไปให้งัวก่อนพี่น้องค่ะ พอละ อารมณ์ไว้ โอ้ย มันหนัก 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 เออ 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 โอ้ย มันหนัก อันงัวก็ 12 ตัวพุ้นน่ะ งัว 12 ตัว เฟืองก็หนัก โอ้ย ยืนท่าซากลากอยู่แท้ ฮะ เอ้ย หนัก ยืนท่าซากลากช่วย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน รอก่อน รอก่อนจะไปเอามา เอ้า ไม่ได้เอาเชือก เอามีดมาปาดตรงเชือก จะแกะได้ไหมเนี่ย เออ เอาสิเลย อ่ะ เอา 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 มากินลูก มากิน มากิน กินแล้วคูณ กินแล้วใหญ่ไวๆ กินแล้วใหญ่ไวๆ กินแล้วคูณ กินแล้วใหญ่ไวๆ กินแล้วมีราคา เด้อ หมดเฟืองหลายรถ 10 ล้อแล้วเด้อ อ้าว กิน เฟืองก็หมด หญ้าก็หมด ตัดหญ้าหมดท่งนาแล้ว หานะ อันลองสิตัดหญ้าให้บ่มีแล้ว หยิบมากิน มาลูกมา มากิน มากิน ตัวไหนอยากกินก็มากิน อิสระเสรี มา เอ้ย กิน มากิน กิน กิน อ้าว กินลงไป กินลงไป กินให้อิ่ม กินให้อิ่มเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ราคาก็บ่มี อันเลี้ยงไว้ก็เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งเล่นซื่อๆ จักมันเฮ็ดแม่นหยังอยู่ นั่นใดก็ได้ การส่งออกส่งเข้ายาก คันมานึ่งมาเลือดจั่ว บ่คิดว่าเกษตรกรยาก บ่คิดว่าชาวไร่ชาวนา พวกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายยาก ข้อยละใจฮ้ายหลาย จะสิเอาแนวใด เฮ้ย อุบาทว์อุเบียแล้ว ฮอดแล้วเว้ย เอากินลูก กิน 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 กินอยู่นั่นแหละ อย่าออกมานะ กิน แน่ อย่าจองของ กินไผกินมัน ให้กินอยู่ในกรอบ กินอยู่นั่นแหละ เอากิน เปิดประตูไว้ให้ออกไปกินน้ำกินท่า กินล้อซ้ำพอเอาหญ้ามาเด้อ กินฟางล้อ บักน้อยๆ นี่ก็มาจ้องมาใกล้ประตูเลย กินฟางนั่นละดีแล้ว ซื้อไว้อัดไว้คือตัวนี้ กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน พากันไปกินน้ำก่อน กินน้ำแล้วค่อยกลับมากินหญ้า กินฟาง กินน้ำก่อนแล้ว ไปกินน้ำก่อนไป ไปกินน้ำก่อนเด้อ ไป กินน้ำก่อนเด้อ ไม่กินเจ๊กะ ไปกินน้ำก่อนลูก ไปแล้ว ไป กูจูไปกินน้ำก่อน โอ๊ย จะแม่น สวัสดีพี่น้อง มาปล่อยงัวค่ะ มาปล่อยงัวกิน มาเอางัวออกกินหญ้า สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน พี่น้องป้องปายมาเบิ่งยายแมวปล่อยงัวติค่ะ กิน กินซะ กินหญ้า กินเฟียงแล้วก็จั่งอัน กินเฟืองแล้วพอมาก็จั่งเอากินหำเด้อ ก็จั่งกินหญ้าเด้อ กินเฟืองอยู่นี่ละเด้อ อย่าพากันไปทั่ว กินเฟืองอยู่นี่ละ เห็ดปวกมันเคยเกิดที่นี่ มันคือบ่เกิดล่ะ ไปกินน้ำ ให้ไปกินน้ำก็บ่ทันกินเด้ มันเช้าอยู่บ่ แสดงว่าเช้าอยู่ เลยบ่กินน้ำ เพิ่นพากันกินนั่นหญ้า โอ้ เพิ่นพากันกินเฟือง กิน กินซะ เนี่ย กินเฟืองแล้วก็จั่งอัน กินเฟืองแล้วพอไปทั่ว กินเฟืองอยู่นี่ล่ะ เห็ดปวกมันเคยเกิดที่นี่ มันคือบ่เกิดล่ะ ไปกินน้ำ ให้ไปกินน้ำก็บ่ทันกินเด้ มันเช้าอยู่บ่ แสดงว่าเช้าอยู่ เลยบ่กินน้ำ เพิ่นพากันกินนั่นหญ้า โอ้ อันเลี้ยง เวลาเลี้ยงโตเลี้ยงซาเพิ่นมันซาดี ซาโตมันจังซี่ล่ะพี่น้อง อันจักว่าราคาไปไสหมด ใหญ่กะอันเลี้ยงบ่ไหวเด้ คันมันนั่นก็ได้เนาะ คันราคาดีๆ แน่ก็ยังว่าอัน ใส่เขาเจ้าเอาไปเลี้ยงซอยแน่ เออ ให้เพิ่นแบ่งไปเลี้ยง อันนี้ให้ผู้ใดแบ่งไปเลี้ยง เขาก็บ่อยากแบ่งไปเลี้ยงซอยแล้ว เขาอันก็สิคร้านเลี้ยงตัวคนเนาะ บ่ว่าเพิ่นว่าโตแล้ว แม่นบ่ค่ะ พี่น้องค่ะ ยายแมวเก็บบรรยากาศมาฝาก นี่ล่ะ ท่งไฮ่ท่งนาข่อยก็เป็นจังซี่ล่ะ ข่อยก็อยู่จังซี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ข่อยอยู่จังซี่ล่ะนี่ จับมัน บ่ได้เอานั่นมา ข้าวก็งาม เฟืองก็ ข้าวก็งาม เฟืองก็เอาไว้ในนี่ เอาเฟืองไว้ในนี่นี่ เอาเฟืองไว้ในนี่ล่ะนี่ เอาไว้ในบ้านน้อยหลังนี่ล่ะนี่ เฟืองอยู่ในนี่ เอามาไว้หลายรถแล้ว หมดหลายรถแล้ว ได้ฮอดยามเกี่ยวของเจ้าของเลย ยามใดสิฮอดยามเกี่ยวของเจ้าของจักเทื่อ เดี๋ยวก็ฮอดดอกพี่น้องค่ะ งามอยู่ ข้าวน่ะ ปีเนี่ยงามแฮงอยู่ดอก พู้นน่ะ เบิ่งบ่ เบิ่งบ่ เบิ่งข้าวยายแมวบ่ ตะต้นโยนกะต้น ตะต้นโยน ตะต้นโยน ต้น ตะต้นโยน แล้วข้าวข่อย <laughs> มันงามข่อยก็เลยดีใจเนาะ เอา ตอนนี้เป็นข้าวพ่อบ้าน แต่เวลาขึ้นเล้าเป็นข้าวข่อยคือเก่านั่นละ พี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ